นัดกินข้าวกัน
เลี้ยงน้องปะเนี่ยไปกินอ่ะ
เลี้ยงตลอด
เอ้ย
เลี้ยงตลอด
ยังไง เขาเลี้ยงคุณไหม
แต่มีครั้งเดียวที่ผมต้องขโมยเงินมันนะแล้วก็จ่ายจริงเพราะว่าเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวต้องเลี้ยงไง
ยังไงยังไง พูดออกมาลูก
เอาไว้เอาไว้
ก็คือวันวาเลนไทน์อะครับผมวันวาเลนไทน์อ่ะ
ยังไงยังไง
คือคือหลังจากไปทำทำ
ทำอะไรทำอะไรกัน
หลังจากทำ SLC ใช่ไหมพี่เอิร์ธก็บอกว่าให้ให้ไปหาหน่อยที่ที่ไหนวะ
ให้ไปหาหน่อย
ไปไปไปกินข้าวใช่แล้วก็พอไปกินข้าวใช่ไหมแต่ว่ามิกอะไม่หิวก็คือพี่เอิร์ธกินแต่ว่าแล้วตอน
อ๋อ
ใช่มิกไปนั่งเฝ้าเฉยๆแล้วพอแล้วพอกินเสร็จใช่ปะเขาก็คิดตังค์เว้ยแล้วพี่เอิร์ธก็แล้วมิกอะนั่งอ่านหนังสืออยู่แล้วพี่เอิร์ธก็เอากระเป๋าตังค์มิกไปจ่ายเว้ย
ใช่ ไม่คือคือด้วยความที่แบบว่าหืมมึงกูเลี้ยงมึงต้องหลายครั้งแล้วมึงก็เลี้ยงบ้าง
ไม่จริงตอนนั้นตอนนั้นไปกินโยเกิร์ตแลนด์แล้วพี่เอิร์ธก็
ไม่จริง มิก ฟังก่อนฟังก่อนจะด่าวแล้วแล้วพี่มิกบอกว่า ถ้าผมขอมันดีๆอ่ะก็ไม่ให้แน่ๆผมก็เลยต้องขโมยเงินมัน
ไม่ใช่ฉันก็เป็นคนจ่ายอันนั้นฉันก็เป็นคนจ่ายโยเกิร์ตแลนด์ฉันก็เป็นคนจ่าย
ไม่เธอเธอขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ทะเลาะกันครับผมเราคุยกันอย่างนี้อยู่แล้ว
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
เวลาไปกินก็ชวนพี่ด้วย
สวัสดีครับ
ขอไปกินที่วันวาเลนไทน์กันนะจ๊ะเธอ
กี่คนนะครับ
ขอ ขอน้องจะขอลาทุกทุกๆคน
สิบเอ็ดคนโอเค
ขอบคุณนะครับที่มางานวันเกิดพี่เอิร์ธนะครับผมก็ฝากติดตามพี่เอิร์ธไปเรื่อยๆแล้วก็ขอให้รักพี่เอิร์ธไปนานๆนะครับผมครับรักได้ครับผมครับผมก็ตอนนี้ผมขอกลับก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับงานวันเกิดพี่เอิร์ธนะครับผมสวัสดีครับพี่พิธีกรสุดสวย
เหลืออีกสี่คนนะ
น้องมีค่ะ ใครสร้างบ้านให้นางฉันจะทำ.